จบวิศวกรมาใหม่จะเลือกสายงานไหนดีครับวันนี้มีคำตอบ ก่อนที่จะมาฟังผมตอบต้องถามตัวเองก่อนว่าคุณนะครับเป้าหมายสูงสุดของชีวิตคุณคืออะไร ผมแยกออกมาเป็น สาม สายแล้วกันนะครับ อันแรกคือสายโรงงานครับ โรงงานเนี่ยเขายิ่งชอบคน specialist ในด้านนั้นในมุมนั้น เพื่อที่จะได้ทำระบบตรงนั้นได้สำเร็จ ส่วนมากคนเข้าโรงงานนะครับผมเจอกันอีกทีตอนเกษียณ
เข้าตอนเท่าไหร่นะ
เข้าตอน ยี่สิบสอง ส่วนมากคนเข้าไปทำสายโรงงานนะ ยิ่งเราทำเรายิ่งเชี่ยวชาญ ยิ่งเชี่ยวชาญเรายิ่งมีลูกน้องเข้ามา พอเราอยู่เป็นหลักแหล่ง เราก็สามารถเลือกลงทุนได้ อยู่เป็นที่เป็นทางทุกอย่าง stable ชีวิตเราก็เจอกันเกษียณนะครับโบนัสฉ่ำๆไม่ต้องรับความเสี่ยงมาก ประเภทที่ สอง คือประเภททำงานตามโครงการต่างๆ อันนี้ต้องยอมรับก่อนเลยว่าชีวิตเราต้อง move กันทุก หนึ่งถึงสอง ปี หรือว่าหัวหน้าเราสั่งไปประเทศไหนเราก็ต้องไป ดังนั้นชีวิตจะ plan ยากนิดหนึ่งประเภทโครงการเราจะได้เรียนรู้ต่างๆ นานาเยอะมากเลยเพราะว่าอาจจะต้องเปลี่ยน skill ทุกๆ หนึ่งถึงสอง ปีเลย ประเภทนี้จะได้ตังค์เยอะกว่า เพราะว่าเราอยู่กับที่ไม่ได้ แต่พวกตังค์น้อยก็มีสินะคอมเมนต์ได้นะครับผม อันที่ สาม ตามอาคาร ผู้ดูแลอาคารเขาไม่ได้จ้างประจำครับเขาจ้างบริษัทเป็นปีหรือเป็น สอง ปี ดังนั้นก่อนที่คุณจะเข้าไปตามอาคารไหน หรือว่าสมัครงานบริษัทไหน ดูสัญญาจ้างให้ดีครับว่าสัญญาจ้างผูกกับอาคารนานแค่ไหน เราอาจจะได้เปลี่ยนอาคารเร็วๆนี้ ที่ผมจะสื่อก็คือว่านอกจากความมั่นคงแล้วดูตังค์ด้วยครับผมตังค์กับความมั่นคงชอบอันไหนไปอันนั้นครับผมมีอะไรถามในคอมเมนต์นะครับ